สวัสดีครับผมเบลอีสานบ้านๆครับมื้อนี้ก็ มาพามาเบิ่งผักครับ ที่นาเพิ่นปลูกไว้ นะครับ เจ้าของสวนอยู่ไสบุเพราะว่าผมสิมาเบิ่ง เด้เจ้าของสวน นี่ครับผมสิมาเบิ่งไอ้สปริงเกอร์นำ ว่าสิมาเบิ่งสปริงเกอร์นำแหม
ยังกว่า
เบิ่งสปริงเกอร์
จะใคร
มาถ่ายแล้วนี่ นะครับหน้าตาเจ้าของสวนโอ้เหยียบหลุมบักแตง เหยียบหลุมบักแตงเหยียบหลุมบักแตง ลงผักอย่างเดียวนี่ปีนี้
อากาศขาว
อ๋อ นี่ครับ
อากาศขาว
บ่ได้รดน้ำยากเด้ครับใส่สปริงเกอร์ สิเฮ็ดให้แม่คือกันก็เลยได้มาเบิ่ง ว่าสิไปซื้อจั่งใดจั่งใดหั้นนะ อันนี้แปะว่านบ่นี่
แปะได้3 มื้อแล้ว
บ่
แปะมื้อเช้า
ร่องหนึ่งมันใส่จักอัน2 4 6
แล้วแต่ความยาว
6 2 4 6โอ้แม่นเบิดตัวนี้
แล้วแต่ความยาว
ปลูกซ้ำปีกายบ่เนี่ย
หลายกว่า
หลายกว่าเนาะ นี่ครับ พื้นที่ใส่คุ้มอีหลี โอ้ลงแนวเดียวเบิดเลยตัวนี้ มันผักคะน้ามันโอ้มันผักกะจ้อน
จ้อนกาดจ้อนกาดเขียว ให้นี่คะน้าปนผักกาดขาว
อ๋อคะน้าอยู่ทางพุ่นเนาะ ไปครับเดี๋ยวพาขึ้นไปเบิ่งข้างเทิงอันนี้แปะใหม่เด้นี่แม่นบ่
ได้อาทิตย์หนึ่ง6 วัน 6 มื้อ
ได้6มื้อ นี่ครับเศรษฐกิจพอเพียงอยู่บ่ไกลกันนะครับนี่ข้างโรงสีนี่ ย่างมาซื่อๆ โอ้มันใส่หลายเดะเนาะไร่หนึ่ง2 4 6 8 8 2
ถ้าเบลจะเฮ็ดให้แม่นี่ประมาณซ้ำ
16 สิเฮ็ดให้แม่ล่ะปัญหาอยู่นี่
นี่ ร่องประมาณซ้ำนี่ นับว่ากี่ท่อน 8 3ท่อตัวนี้20 30ท่อนตีเพื่อเกิน30ท่อน
ประมาณ30บ่
ท่อนิ้ว30ท่อน
ท่อนิ้ว
ตัวนี้ ถ้าเฮ็ดร่องไร่นี่นะถ้าเฮ็ดร่องไร่นี่
ครับน่าสิลายนี่แหละ
ร่องไร่นี่ตัวนี้3ตัว
ตัวต่อ
นี่2 นิ้วออกนิ้วหนึ่ง บอลว่าวอีก3ตัว
เดี๋ยวสิได้จดไว้อยู่ซั้น
บอลว่าวอีก3ตัว
จำบ่ได้ดอก <laughs> บ่
3 ทาง3ทางออก4หุน หัวเกี่ยวนอก
อ๋อตัวเกี่ยวนอกอีกตัวเกี่ยวนับตัวเลยอันนี้
เกี่ยวนอก
โอ้นี่ลงหยังนี่อันนี้แปะใหม่แม่นบ่นี่หอมป้อม
หอมป้อม
บ่ปลูกบักพริกปลูกนั่นแซมแหน่บ่ อันในบักโมอยู่ในหั้นสงสัยเบิดอายุแล้วสงสัยได้ซื้อใหม่แล้ว
เดี๋ยว โอ้ยแค่มันซื้อดูโฮมกับโฮมหับของมันเบิดอายุงานมันมาขายโลซื้อมันมาฝากขายซื้อ
ไปเบิ่งเทิงๆครับเทิงๆนี่บักถั่ว นี่ก็ กล้วยครับ ปลูกไปเบิดเลย นะครับอยู่แบบพอเพียง
<laughs>
อยู่แบบพอเพียง พอเพียงและเพียงพอ มันก็คอกเป็ดคอกไก่เรา
ของวัว
คอกงัวพร้อม สังกะสีคอกงัวดีกว่าสังกะสีหม้องคนอยู่เว้ย นี่ครับผักกำลังโอ้ได้เก็บแล้วตัวนี้ ขึ้นมา คือ
เดี๋ยวพริกไทยพริกนี่
ใส่
พริกก็ไม่กิน
ป๊าดโธ่
แกงก็ไม่กิน
คือดกแล้ววะ นี่บักพริกครับนี่ บักพริกบักแข้งข่า ปลูกเบิดบ่ได้ซื้อ กอไผ่ก็กำลังปลูกตัวนี้ พอดีกอไผ่ใหญ่ซุมนี้ตายนี่
หอมป้อมผักชีลาวผักชีไทยเลย
อันนี้ชีลาวชีไทยครับ โอ้ ติดสปริงเกอร์ใครแล้วบ่ได้ดึงสายยางเนาะก็เห็นเฮ็ดนี่ล่ะก็เลยว่าสิ ติดให้แม่เหลือตนเลาดึงสายยางไว้
เบี้ยผักกาดขาว
สิลงอันนั้นแม่นบ่นี่เบี้ยซุมนี้
ต่อแปลงมา
นี่ครับเบี้ยผัก ผักกาด
ขาว
ผักกาดขาวเลยเนาะ
บนท้ายบนนี้ยังอัน นี้ก็ขึ้นสายอยู่แปลงหนึ่ง <laughs> ตัวทำเงิน
ตัวทำเงิน แพงก็แพง ซื้อมาแต่ตะหาก
ทั่ว
นี่บักถั่วกำลังขึ้นค้างครับนี่ ใช้ระบบสปริงเกอร์ทั้งเบิดเลยครับ สายยางเนี่ยก็พวกบักเขืออยู่เทิงข้างทางนี่
ด้านใต้ลองสุดท้าย
คุณวะ เพราะว่าขึ้นสาย ขออนุญาตข้าม นี่ครับตัวทำเงิน คือบ่ปลูกหลายๆเลยสันหรือปลูกหน่อยแท้
เบียร์นี่ทำนั่นเบียร์นี่หน่อย กาคือยาก
ปลูกติดยากกันวะ
มันกายาก
โอ้ อันนี้ก็จักหน่อยก็พอเก็บแล้วตัวนี้
ขนาดใส่ปีใหม่พอดี
เก็บใส่ปีใหม่ สิบ่ได้เก็บใส่ปีใหม่เข้าดาวติ ครับผมจั่งใดก็ ฝากติดตามนะเด้อครับถ้าผู้ใดอยากได้ผักก็มาหาผมอยู่บ้านโลด <laughs> โฆษณาให้พ่อด้วยเลย <laughs> ช่วงปีใหม่พุ่นละ ครับจั่งใดก็ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมสิไปซื้อท่อซั่นเด้ก็เลยมาเบิ่งนำเพิ่นให้ เพิ่นคำนวณให้ว่า ไอ้ใส่สปริงเกอร์ใส่ท่ออิหยังเท่าใดเท่าใด สิเฮ็ดให้แม่ครับ เดี๋ยวตนเราดึงสายยาง ครับสำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีครับ